และหมายเลขของพรรคมิติใหม่คือ หมายเลข4ครับ
ที่เปิดขึ้นมาในครั้งนี้เนี่ย ไม่จำเป็นที่จะต้องไปสู้กับเขานะให้ทุกคนได้ไปบอกพี่บอกน้อง บอกลูกบอกหลานว่าเราจะทำเพื่อแผ่นดิน เราเป็นนักการเมืองไม่ใช่ว่าจะไปเสวยสุขเสวยอำนาจ แล้วก็ไปบ้าอำนาจทำลายประชาชน เราเป็นคนจนลูกชาวไร่ชาวนาเนี่ยนั่งอยู่เนี่ย
อย่างพรรคมิติใหม่เนี่ยแทบจะไม่มีโอกาสที่เข้าไปช่วยไปบริหารประเทศเลย แต่เราสู้นะแม้จะใช้เวลาขนาดไหน มันยากเย็นขนาดไหน เราจะอดทนเพื่อให้ประชาชนของเราเนี่ยได้กินดีอยู่ดี ผมไม่กลัวแล้วครับ ผมก็มีความรู้ความสามารถ เพราะฉะนั้นประชาชนให้โอกาสผมสิครับ ให้โอกาส พรรคมิติใหม่ ผมจะทำตามสัญญาว่าคนจะเกิดจริยธรรมคุณธรรม ผมสายบุญนะครับ ไม่ใช่สายมูนะครับ